เบา3-4ตัวยังไปกินได้ว่า
นี่
วันอึ้งตายไปเลยเด้อเจ็บขี้ ไม่บอกนะ ขี้ไม่ลุ่มเลย กี่เวลาเท่าไหร่
ไกลแล้ว
โอ้ยออกแล้วเอง
รู้ไหมทำอะไรน่ะ
ฮะ ไม่ใช่เลย โอ้เฮ้ย
นะ
เฮ้ยเยี่ยมเฮ้ย
โอ้
ใช่ตัวอึ้งเนี่ย
ตาย ขุดอึ่งเนี่ย เอาตรงมันมีตัวอุ้ย
อ้ำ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 ไอ้อ้ำโอ้ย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 กระโดนใหญ่
ได้ โอ้
โอ้
ใช่คนนะตัวหือ
ดึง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 อ๋
ค่อยๆดึงขึ้นไปเยี่ยวเตะเยี่ยวเตะ
อ
งูไข่เต็มท้อง
เงยหน้าได้ไหม
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เงยหน้าหนี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เงยหน้าขนชุดอึ่งได้ไหม
อ๋อ
เฮ้ย
อ้ำไอ้อ้ำเมากระเป๋าใหญ่
โอ้ย
ต้องตัวแล้วอึ้งกระโดน
เลย กูจะไปขี้เลยกูวิ่งมาได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับ
เปิดโบ้ขึ้นเลยเนาะ
โบ๊ะขึ้นเลย ไม่ได้แต่อย่างนั้นหรอก คู่เลย
คุ้มเลยนั่นแหละถ้าไม่ได้อย่างนี้นะ
นัวนัวจากเหนื่อยดูเถอะ เอาเข้าเอาเข้าทำไงมันจะดี
ผมจะได้อ่ำเนี่ย อู้ไอ้อ่ำตัวใหญ่ด้วย
อยู่รอนี่แล้ว
ใช่ไหม
มูอื่นกระโดนไม่ค่อยอยู่เป็นกลุ่ม ก็ตัวมันใหญ่ไม่ค่อยอยู่เป็นกลุ่มแต่ถ้าตัวน้อยๆ
ครับ กระโดดขึ้นอีก ตั้งแต่ฝนตกมายังไม่ออกนะนี่นะตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในดินแข็ง
ลบออกไข่อย่างเงี้ย เมื่อกี้
นะ
ใช่หรอเห็นมันสีไข่ไม่ใช่คือ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีแรงถากอึ่งเนาะโอ้คุณถากยากโอ้ถากอึ่ง
มันก็อยู่ตื้นๆไม่ได้อยู่ลึก ขุดหลุมฝั่งคนน่ะเนาะ ไม่ใช่เขาเห็นเองขุดอย่างนี้ เขาไม่รู้ว่ามีขุยเลยเขาไม่ขุดกันไม่ได้ก็ด่าเอ็ดเอาอีก
เมื่อกี้ถ่ายทันได้ตัวหนึ่ง
ไอ้อ่ำใหญ่นะ
นั่นเด้
โอ้ยเท่าไอ้ทัดแม้ถึงจะว่า เนาะพ่อเนาะ แม่ง นึงใหญ่เลย
นู่นน่ะปุ๋ยมันอยู่นู่น
แต่ดูก่อน
โอ้ยมดแรงเลยเว้ยเนาะ ตัวนั้นเลยตัวนั้น
เงินนะ
วันไหนเปิดฝาดูดิ โอ้ยังชัดเลย
ในระดับนี้
อยู่ตรงไหนโอ้ มีดวงเดียวนั่น ดวงไหน เหงา เนี่ย
แตกเด้อ เวลาอย่างเนี้ย ไม่ได้
โอ้เละ
โอ้ หมดเลย
โอ้
ได้
บอกว่าขุยมันอยู่ตรงนี้ขุดเอากินเลน
เอาขาดกลาง
โอ้ยเอ้ย
เอานี้ขาดกลาง
เอา
โอ้ยตาย
ตัวนี้เอาอันนี้ตัวนี้ใส่ตายเลยเนาะ
ไปเลย โอ้ย มันติดลากแล้วซับลากเหรอเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยซับลากนี่
ขุยอยู่ตรงนี้ก็บอก
ซับลากไอ้ ซับลากยาเมื่อกี้นี่เลย เออ
เออ
เออ ลากบู๊เลย
นั่นแหละมีแค่สองตัวนั่นเหรอวะ
ลองดูสิ
ตั้งตัวปันน่ะอะไร
นี่เลยเหรอ
ไม่ดีเนาะ เจ็ด
โอ้
เฟส
โอ้ย
เฟส
มึงจะทำให้ไปอายเท่าไหร่ แต่ว่าขุดตามเอง ก็ไม่ได้เขาด่าเอ็ดเอา
หมดเวลาแล้ววะ
หมดเวลาแล้ววะถึงเวลาแล้ววะวันนี้ไปไหน
หมดแล้ว
หมดเวลาของเองแล้ว เอาอีกพี่เอา เบา
โอ้ย
อึ่งลองอีกแล้ว
โอ้ยพ่อโอ้ดูนั่งโต
เอาปู หาหมูกันบด
ไป ไหน
ทีบ
ทำงานนะ
ไปเด็กอื่นไป
ยังไม่หยุดอีก
เดี๋ยวใส่ เนี่ยฝั่งนี้ละขูดแล้วหนีเนี่ยฝั่งเนี่ย
ยัง
ไป ลอยเข้ามาดู
เวลาเขาแล้ววะ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มาก็เอาใหม่อีก
นั่นดิ
ตรงนี้ก็ได้มาของเจ๊ เนี่ยแถวนี้ก็มีกันเนี่ย ขุยมันนะ
แหละ
ไหน